แฟนเพลงเชียงใหม่แห่หาพิกัด หลังแรปเปอร์คนดังเวย์ไทเทเนียมซ่อนของไว้เซอร์ไพรส์เปิดเกมล่าสมบัติใครหาเจอก็ได้ไปเลย เรียกว่างานคอนเสิร์ตแน่นเลยทีเดียวสำหรับแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังเวย์ไทเทเนียมหรือปริญญา อินทชัยที่ขยันเดินสายร้องเพลง และยังได้เสิร์ฟความสุขให้แฟนๆแบบทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่ว่าจะไปทัวร์ที่ไหนก็มีบรรดาแฟนเพลงคอยให้กำลังใจอย่างมากมาย ล่าสุดเจ้าตัวได้ไปร้องเพลงที่จังหวัดเชียงใหม่ ไม่ลืมที่จะเซอร์ไพรส์แฟนๆ ด้วยการเปิดเกมล่าสมบัติขึ้นกลางเมือง เวย์ไทเทเนียมวางรองเท้าเซอร์ไพรส์แฟนเพลง หลังจากได้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดเชียงใหม่ หนุ่มเวย์ก็ขอจุดความตื่นเต้นของเหล่านักล่าสมบัติ ด้วยการโพสต์ภาพรองเท้าคู่สวยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่า Good luck and happy Hunting เชียงใหม่ I left a pair for you guys เมื่อได้เห็นโพสต์ดังกล่าวหลายคนก็แห่แจกพิกัดกันยกใหญ่หวังจะได้เป็นเจ้าของรองเท้าแบรนด์ดัง ที่แรปเปอร์หนุ่มทิ้งไว้ให้บนกระถางต้นไม้ ริมคลองแห่งหนึ่งโดยมีบางส่วนเข้ามาชี้พิกัด เพื่อให้ง่ายต่อการหาและยังเสียดายอยากให้หนุ่มเวทิ้งของไว้ให้ตามหาแบบนี้ในจังหวัดอื่นๆด้วย อาทิเพิ่งขับผ่านมากลับถึงบ้านเห็นโพสต์พอดี สะพานข้ามคูเมืองตรงข้ามโรงพยาบาลสวนปรุงกับสวนบวกหาด กรีดดอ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 หน้าโรงพยาบาลที่พี่ทำงานเลยค่ะ ออกจากบ้านตอนนี้ทันไหมครับ อยากไปเชียงใหม่เลยเป็นต้น สำหรับเกมตามล่าสมบัตินั้น เป็นที่นิยมในหมู่เซเลบริตี้และคนดัง โดยเฉพาะในต่างประเทศ ที่นิยมนำสิ่งของต่างๆ แม้กระทั่งเงินไปซ่อนไว้ตามสถานที่ต่างๆ ให้เหล่าแฟนคลับหรือนักล่าสมบัติ ออกตามหาสิ่งของเหล่านั้นที่ถูกซ่อนไว้